สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่ามารีวิวถึงชีวิตคุณแม่ full time ที่ประเทศเยอรมนีค่ะเหตุก็เนื่องจากว่า เราอยากจะเก็บประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนเป็นคุณแม่ไม่ full time แล้วค่ะ ดังนั้นก็จะมาเก็บความทรงจำกับลูกไว้นะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะ เราเคยเลี้ยงเขามาแบบ full time นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันง่ายๆวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะคะ นี่คือชีวิตจริงมากๆเลย ก็จะ ทำเป็น บรายนะคะ เป็นนมคล้ายๆกับ อุ้ยนั่นไง ชึ้งเจอแล้วอาหารขวดค่ะ เอาอันนี้ก็ได้เนาะ จบค่ะ อาหารเช้าเสร็จแล้ว <laughs> อย่าดราม่านะคะทุกคน นี่คือชีวิตจริงเราแบบว่า ไม่มีคนช่วยเลี้ยงเราก็สามารถ เราไม่มีคนช่วยเลี้ยงเราก็ เนี่ยแหละค่ะ ทาดา หนึ่งขวดจบ ซึ่งเอาจริงๆนะคะก็คือ ลูกชายเนี่ยก็จะทานอาหารแบบ อ้าว มีคนมา ฮัลโหลมา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ดูวิดีโอ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง อยู่กับป๊าป๊าก่อนนะ อ่ะ มีคนมา อ่ะ มีอีกแล้ว <laughs> อาหารเด็กที่นี่นะคะ มันก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็ให้ลูกบ้างบางครั้งบางคราวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาควบคุมคุณภาพอย่างดีนะคะ ดังนั้นคุณแม่ส่วนใหญ่ก็มีให้อาหารแบบนี้เป็นปกติค่ะ ดังนั้นเราสามารถไว้ใจได้อาหารเช้าวันนี้นะคะ <laughs> ก็จ้าอาหารขวดค่ะคุณลูกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ เปิดก่อนค่ะ ใส่ไว้ค่ะ อาหารขวดค่ะ สำหรับเด็กเบบีค่ะ ขอเชิญค่ะ รับประทานได้เลยค่ะ สองอันเลยเหรอคะ กินเลยได้ค่ะ เก่งมากค่ะ อ้าวลืมใส่ผ้ากันเปื้อนค่ะ ต้องเปื้อนหรอกค่ะ รอไหมอ่ะยืนตึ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 น ว้ายโอ้โห ขนาดนั้นเลย มาโน่ มาอ่ะอ่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ Guckst du ein bisschen ne?
Mhm. Ah, ah, was machst du denn da? Mm. Machst du alleine, wie ein großer Junge? Das sieht aber sehr gut aus. Mm. Ah. Na, fast. Komm her. Mhm. Ja, ist gut, so ist gut. Reicht doch mit dem Löffel. So. So ist gut. Nee, auch. Mhm. Magst du? Nee. Nein. Das machen wir nicht. Ne? Bist fertig jetzt? Machst du jetzt wieder Sauerei fürs Video? Hm? Kleine Sauerei fürs Video. Mmh, Gürkchen.
ไปเล่นกัน แต่ตอนนี้ก็พอเปลี่ยนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ไหน หล่อยังครับ อร่อยยังครับ อร่อยยังครับ หล่อแล้วรักแม่ โอเค โอเค เดี๋ยวไปเล่นกัน พอเราเปลี่ยนอะไรเตรียมตัวอะไรเสร็จแล้ว หลังกินข้าวนะคะ เราก็ถึงเวลาเล่นค่ะ
Weißt du mir da... <laughs> Was machst du denn da? Hm? Doch, Jasper, los. Junger Freund.
โอเค น้อง อ้าว หนีแล้วเหรอครับลูก บ๊ายบาย และกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ หลังจากที่ตื่นนอน กินข้าวแล้วนะคะ ลูกชายก็จะมาเล่นค่ะ จ๊ะเอ๋ อ่ะ อยากจะเข้ามาในวิดีโอก็ไม่บอกค่ะ ค่ะ คือเขาก็จะเล่นไปทั่วนะคะ เขาอยากจะมีส่วนร่วมไปทั่วใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าลูกชายก็นอนกลางวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยมีเวลาสั้นๆตรงนี้นะคะ มาสรุปให้ทุกคนฟังว่านี่แหละค่ะ ชีวิตวุ่นๆในหนึ่งวันของคุณแม่ full time ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะ full time ที่ไหนในโลกใบนี้นะคะ ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เจอกันต่อ ใน คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ